ข้ามไปต่อกันที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับล่าสุดนี้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติคนปัจจุบันนั่นคือจานี่ อินฟานติโนนะครับก็เชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีวิดีโอรีเพลย์หรือว่า VAR เนี่ยจะสามารถทำให้ฟุตบอลมีความโปร่งใสและก็ยุติธรรมมากยิ่งขึ้นครับ อินฟานติโนนะครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าออกมาปกป้องการใช้เทคโนโลยีภาพรีเพลย์มาช่วยใน
Referees took the right decision. Referees
การตัดสินหรือว่า VAR นะครับแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์เชิงลบจากหลายฝ่าย
could use the help of the video, and our objective
หลังจากมี
and our belief is that
การนำมาใช้ในเกมการแข่งขัน อย่างเป็นทางการนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่า
VAR can deliver this minimum interference maximum
ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับบิ๊กบอสของฟีฟ่ากล่าวบอกว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นไปอย่างทางบวกนะครับแน่นอนว่ามีการศึกษาอย่างต่อเนื่องมีเพียงไม่กี่ประเด็นที่จะต้องเจาะลึกและหารือในรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ผลลัพธ์เป็นบวกอย่างมากเพราะว่าผู้ตัดสินสามารถจะตัดสินเกมได้อย่างถูกต้องและยุติธรรมมีความโปร่งใสแล้วก็ทำมาให้สู่เกมที่มีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเทคโนโลยี
benefit, which is essential.
VAR นั้นคือสิ่งที่ผู้ตัดสินสามารถหยุดเกมได้ชั่วคราวนะครับเพื่อไปดูภาพวิดีโอในจังหวะน่า
Frustration.
กังขาผ่านจอ
Would they ever find the second goal?
มอนิเตอร์นะครับที่บริเวณข้าง สนามและก็
Right at the end, Ronaldo did manage to squeeze the ball through,
สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสิน เพื่อความถูกต้องได้ด้วย
and
โดยก่อนหน้านี้
with confirmation from the video assistant referee,
มีการนำมาใช้รอบรองชนะเลิศนะครับทั้งสองคู่แต่การใช้เทคโนโลยีดัง
Ronaldo had sealed a 2-0 victory here
กล่าวนะครับก็มีเสียง ตอบรับ
against Costa Rica.
ทั้งในเชิงลบและเชิงบวกนะครับซึ่งในเชิงลบเนี่ยเหล่า
And proof that it was the final goal scored
บรรดานักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดและ
by Cristiano Ronaldo steered Real Madrid into the final by
รวมไปถึงลู ก้าโมดริชนั้นก็ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันดูทำให้เกมนั้นขาดความต่อเนื่องลงไปและ
great frustration.
ก็บอกนะครับว่าไม่ใช่เกมลูกหนัง
Would they ever find the second goal?
อย่างแท้จริงนะครับ
Well, right at the end, Ronaldo did manage to squeeze the ball through.
ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าว นั้นนะครับอินฟานติโนก็หวังว่า
With confirmation from the video assistant referee,
จะได้เอา มาใช้ในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียด้วยนะครับ
Ronaldo had sealed a 2-0 victory.